ยืนเฉยๆก็โดนอ่ะเหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย ได้จะโยม อะไรอ่ะ
ต่อแถวเข้าอ่ะ
จะโยม
ต่อแถวเข้า
อืม
อย่าเข้าไปจะแย่แล้ว
ต่อแถวเข้า
ไอสัตว์เล่นบาปเลยว่ะ
ครับ เบียวเบียวเบียว ขอเข้าไป ได้ ไหม เล่นมา2 วันยังอยู่หน้าค่าย <laughs> รออะไร
ไอ้โดนกูไปแล้วไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดนกูไปแล้วไอ้โดน
<laughs> มึงอยู่ไหนอะ มึงอยู่ไหนอะ
โดนกูไปแล้ว
Attention attention
ไอ้โดนกูไปแล้วไอ้โดน
attention attention มึงอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปได้ไหม
เนี่ยกูเดินเข้ามาแล้วกูก็ตก
Attention นี่เจอกูไอ้เหี้ยท่าเบ่งกล้ามไอ้เหี้ยกูเข้าไปแล้ว กูว่ายน้ำเล่นเลยเอาไอ้เหี้ยกูว่ายไม่ได้
เอ้ยพวกเบียวไอ้ยาพวกเบียวพวกเบียวพวกเบียว
กูไปละ
พวกเบียวพวก
เอ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยว่าไงโอ้ยสบายดีกันแล้วเปล่าครับ
เหี้ยพวกเบียว
คุณนาย โอ้ว่าไงสบายกูผมขอนั่งด้วยดิ <laughs> โอ้สบายจังเลยนะ
นี่อะไร
ไอ้เหี้ยมันยิงปืนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีปืนเลยมันมีปืน
เมื่อกี้กูไปนั่งข้างทหารนะไอ้เหี้ยแม่งนั่งชิลจัดเลย
มันมีปืนเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยกูแค่เข้าไปแบบว่าไปนั่งด้วยเฉยๆไอ้เหี้ยกูโดนเฉยเลย เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีคำ
ไอ้เหี้ยกูโดนทหารแซนด์วิช ไอ้เหี้ยกูโดนทหารแซนด์วิชไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีเสียงหมาอยู่ในเกมด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาป่วนแม่งดิ
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
เข้ามาป่วนแม่งดิ
กูมาเข้าไปเบียว
เออเข้าไปเบียวอ่ะ อยากเจอความเบียวเข้าสิง ไอ้เชี่ยมีคนโปแม่งวิ่งไวจัดเลย
อืม
โดนด่าถ้าไม่ยิงเลยเหรอเขารู้ได้ไง ไอ้เหี้ยมีแก๊งพระไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยพระดำพานิก้า มายกแก๊งเชี่ยอะไรวะ
นิก้า
อ้ำ
ไอ้ยี่นี่เกมเชี่ยอะไรเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะไอ้นิวมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนวะนิว
เฮ้ยเฮียแม่งยิงกูไอ้โดนไอ้โดน
ไอ้ทิวมึงอยู่ไหน
กูไม่ได้อยู่ใน
ทำไง
มึงเข้าพร้อม
เกม
เอาไงดีไอ้โดนไอ้โดนเอาไงดี
กูดิ ไอ้ทิวไอ้นิวอยู่ไหนไอ้นิวอยู่ไหนเข้ามายัง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ได้ไหมไอ้ทิวอยู่ไอ้นิวอยู่ไหน
กูไม่ได้เข้ากูเข้าไปกินนี่อ่ะ
เออมึงเข้ามาเกียนกับไอ้พวกเฮียนี่ดิ กูแหลกชิบหายเลยเป็นเฮียอะไรเนี่ย แมป roleplay ไม่เห็นสมจริงเลย
กูพิมพ์มาสมองไม่ปกติ
<laughs> สอง
ได้เวลาเอ้ยไอ้โดนแม่งวิ่งเข้ากันเต็มเลยไปดิไปดิ
ขอส่องน้ำได้ไหม
ไอ้โดนเข้ามา
เมนูใหม่ไอ้สัตว์ข้าวต้มกับผงชูชีพ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยแม่งเดินกระโดดโลดเต้นกัน
เค็มว่ะ
โอ้ยเอ้ยไอ้โดนกูเจอยศใหญ่ไอ้โดน
เต็มอ่ะ สวัสดีครับผมกำลังเบ่งกล้ามอยู่ตอนนี้ผมขอนั่
ไอ้โดนกูเจอยศใหญ่ไอ้โดน กูเจอยศใหญ่
งด้วยได้ไหมครับ
ไอ้โดนกูเจอยศใหญ่
ในยศใหญ่ว้า
ไอ้โดน
<laughs> ไอ้เหี้ยนิวไอ้นิว
ว้าว
ไอ้นิวมาตามกูมาดิ
ไหน
เฮ้ยเชี่ยมันมีท่าด้วยว่ะ <laughs> ไอ้นิวทำท่าดิ
เฮ้ยเหี้ยแม่งยิงพนักงานแม่งยิงคน
มึงกดอีโมจิด้านขวาไอ้นิวกดอีโมจิด้านขวาแล้วมึงกดไอ้เนี่ย กดอะไรวะ กดอะไรวะ กดวิ่งอ่ะกดท่าวิ่งอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> กดท่าวิ่งดิกดท่าวิ่งกดท่าวิ่ง ไอ้นิวกดท่าวิ่ง <laughs> วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเหี้ยแม่งยิงประชาชนไอ้เหี้ยท้าหัวหารปัญญาอ่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้พวกเบียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเติมซื้อปืนมามึงเติมซื้อปืนมายิงแม่งดิกูเริ่มหมั่นไส้แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเซ็นเซอร์กูด้วยอ่ะกูด่าไม่ได้ เหี้ยกูโดนยิงเลยเหี้ยพายังโดนยิงอ่ะมึงคิดดู ไอ้ทิวมึงทำท่าวิ่งดิทิวกดทำท่าวิ่งดิ
โอ้ยเด็กน้อยไหน
เสียงเหี้ยอะไรยิงวะไอ้สัตว์
เอาวิ่ง วิ่งวิ่งไหนว่าวิ่ง เออท่าไอ้เหี้ยเหมือนท่ารอดอที่พวกกูฝึกเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กูเดินกูวิ่งไปแล้ว <laughs> เจอกู
ไอ้โดนมันใส่กระสุนใส่มึงอะ
หลบจุกกูจุกเฮ้ยหันด้านซ้ายเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เฮ้ยไอ้โดน เข้านี้ไอ้โดนเข้านี้ไอ้โดนเข้านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้โดนเข้านี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีข้าวหมูกรอบไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืน
ผมขอยำปลา
เฮ้ยกูเก็บปืนไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
มันเก็บได้ปะ เฮ้ยเหี้ยเก็บไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมันเข้าไปนั่งด้วยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
กูที่ลบ
ไอ้เหี้ยไอ้แบบทหารไทยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกเบียวเอ้ย เอากู
ไอ้แบบส้นตีน
นั่งทำงานเลย <laughs> กูนั่งทำงาน ไอ้ทีมมึงมาดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยทหารไม่มองกูเฉยเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ กูนั่งด้วยกูนั่งด้วย
เอาแล้วกูหลบเลยแล้วกูหลบกระสุนเลยเอาทำไงครับทีนี้
นั่งด้วยนั่งแอบ
ที่มันยืนมองเฉยเลย
เออทำไงอ่ะ
เฮ้ยมันมา
เราควรทำไงไว้โดน
เฮ้ยกูดี
กูนั่งกูนั่งกูนั่งแอบกูนั่งแอบ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนยิงกูโดนยิงจุกจุกเจอกูไอ้เหี้ยทหารได้แค่นี้เหรอฮะ ทหารได้แค่นี้เหรอโอ้โหยิงกูไม่โดนเลยดิควายโง่โง่ไอ้เหี้ยโง่ ไม่สนกูเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้โดนมึงมาดูตรงเนี้ยไอ้เบียวเนี่ยมึงมาดูไอ้เบียวเนี่ย
ไหนวะ กูมาอยู่
เนี่ยมึงมาดูตรงตู้เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเบียวอ่ะมึงดูดิ
กูอยู่ข้างหลังแม่งเลย
เออกูอยู่ด้านหลังมันเลยยิงมาดิยิง
ใครยิงกูก็ยิงโดนไอ้เหี้ยเนี่ย
เออยิงมาโดนนะยิงมา
ถอยห่างออกจากทหารมารักษาเผ่า
ถอยห่างออกจากทหารมารักษาองค์กร
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง กูตาย กูตาย
ถอยอ่าง
เมื่อกี้กูกำลังพิมพ์อยู่เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเกมเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเบียวอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งเบียวอ่ะ
ไอ้นิวมึงอยู่ไหนวะนิว ไอ้เหี้ย
กูแอบอยู่เฮีย
มึงแอบอยู่เหรอ เมื่อกี้กูไปป่วนพวกแม่งไอ้เหี้ยโคตรมัน
กูแอบอยู่ในป้อมมันอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนยิงโอ้โห อะไรวะ เชี่ย เฮ้ยมันทั้งทำท่านั่งดีกว่า เมนไหลใครพูดว่าเมนไหลวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเบียวไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรเบียวอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเบียวแบบเบียวเข้าเส้นอ่ะเบียวแบบเบียวเข้าเส้นจริงๆอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอไอ้เหี้ย
เออแม่งเป็นเส้นเลยพวก
พวกเบียวไอ้เหี้ยมึงดูดิพวกเบียวเนี่ยพวกเบียวไอ้เหี้ยพวกเบียวปัญญา อ่อน
ฐานคนเล่นแม่งเยอะนี่มันก็เลยอยู่ได้
กูบอกว่าอย่าเบียวไม่ได้เท่ <laughs> ไอ้เหี้ยมันยิงกูเลยเฮ้ยเหี้ย <laughs> มันยิงกูเฉยเลยเหี้ยกูบอกว่าอย่าเบียวไม่ได้เท่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ย
เบียวจนข้างไอ้
พี่จุดหรือเปล่า
ไม่ได้เท่พวกเด็กน้อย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  เด็กน้อย
เหี้ยแม่งแบนกูเฉยเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่งยิงกูแม่งยิงกูแม่งยิงกู
น่ากลัวจังเลย <laughs> ฝันร้าย เก่งจัดเลยเก่งจัดเลยเอ้ยเก่งจัดเลยเก่งจัดเลย
ไอ้ก้ามึงเข้ามาเรือนดิ
ไอเชียนิก้าไอนิก้า
เอ้ยเหี้ยใครก็ได้ไปซื้อสคริปต์มาเล่นกับพวกแม่งนี่กูว่าสนุกกว่าไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยแม่งกูกำลังเดินวนอยู่เนี่ยตอนเนี้ย อ๋อยิงกูไม่โดนอ่ะยิงกูไม่โดนอ่ะ ยิงกูให้โดนดิยิงกูให้โดนดิ ยิงอ่ะ เอ้ย หยุดที่อะไรหยุดที่อะไรหยุดที่อะไรอย่าเบี้ยว อย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว
โอ้ยเหี้ยนี่แม่งยิงมั่ว
อย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว อ๋ออย่ายืน
ไอ้เหี้ยแม่งยิงมั่ว
เคารพธงชาติแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้เกมกระโปกไอ้เหี้ยมีแต่เด็กน้อยเล่น
นี่นี่เดี๋ยวกูต้องยืนทำตัวตรงหน้านี้
<coughs>
ยืนทำตัวตรง ไปจุ๊บจุ๊บนี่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 กูยืนทำตัวตรงนี่
ไอ้ก้า ไอ้ก้าไอ้ก้า ไอ้เหี้ย
นี่นี่ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดนมึงต้องยืนทำตัวตรงแบบกู
มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
จุ๊บจุ๊บ
ไอ้เหี้ยมีคนโปมีคนโป มีคนโปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโปไอ้เหี้ยแม่งโป ไอ้ก้ามึงโดนยิงหลังอะ เอากูเป็นยามเลย
ฝึกตอนไหนครับ
กูรับจ็อบใหม่ไอ้เหี้ย
ฝึกตอนไหนครับ
ไอ้ทิวมึงเห็นกูว่าทิว
ไอ้กูเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะเล่นตามเรื่องไว้ฝึกตอนไหนครับ
ไอ้ทิวมึงเห็นกูว่าทิว
ไหน
กูอยู่ข้างในป้อม
<laughs>
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ตาถั่วไอ้เหี้ยมองกูไม่เห็น ไอ้
ตอนไหน เฮ้ยไอ้ก้ามึงมา roleplay กับกูดิเหี้ย
ฝึกตอนไหนฝึกตอนไหนเฮ้ยน้องรุ่นไหนเนี่ยอะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแค่ยืนเฉยๆกูผิดอะไรวะ
เอ้ยมันดูดชานมไข่มุกต่อหน้ากูอ่ะ
ฝึกมาจริงไหมยิงประชาชนเละเป็นขี้อย่างนี้ อย่าเป็นลุงครับ เป็นทหาร ต้องซัก กางเกงในเป็นไหม
ชึบ นี่นี่นี่กูเคารพกูเคารพทหารนี่ไอ้โดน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 
กูโดนยิงเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โดนไอ้โดนดูไอ้โดนดูไอ้โดน
อะไร อะไรมึงอยู่ไหน
มึงมาดูนี่มึงมาดูกูมึงมาดูกู
มึงอยู่ไหนอะ
มึงมาดูกูมึงมาดูกู มึงดูนี่มึงดูนี่มานี่มึงดูนี่สวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> สวัสดี
สวัสดีครับ เอ้ยมึงทำดิเหี้ยมึงสวัสดีคืนดิ
มันยิงมั่วเลยเหี้ยมันยิงมั่วเลย ไอ้เหี้ยกูยืนซ้อนเลย
สวัสดีครับจ่า
เจอกูทีโพสไอ้เหี้ย <laughs> สปินหมุน มึงยิงพวกเดียวกันไม่ได้ดิไอ้เหี้ยเจอกู มึงยิงพวกเดียวกันไม่ได้ดิไอ้ควายไอ้เหี้ยกูนี่กูหมุนเลย
สวัสดีครับจ่า
กูหมุนเลย
เอ้ยนี่นี่นี่มันจะเบียวใส่กูละมันจะเบียวใส่กูละ
มาแล้วโปรมาแล้วโปรโปร
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งพาแม่งโดนยิงตายห่า
เหี้ยเก๊ก
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยโคตรเบียวอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยมันเบียวเหี้ยแก๊งเหี้ยไอ้แก๊งแครอทบุก
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูวิ่งบนกูวิ่งบน <laughs> เอาไม่ยิงเหรอไม่ยิงเหรอ ไม่ยิงเหรอไม่ยิงเหรอไม่ยิงเหรอ ทำไรทำไรไม่กล้ายิงอะไรไม่กล้ายิงดิเฮ้ยอ๋อแล้วกูเราทำไงทำไงกูผสมร่าง <laughs> เจอช่องโหว่เจอช่องโหว่ ไอ้ทิวมึงดูกูดิทิว มันไม่กล้ายิงกูเพราะกูยืนอยู่ข้างๆไอ้เหี้ยเนี่ย
นะ คนใหญ่คนโตอ่ะ
<laughs> เออมันไม่กล้ายิงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันยิงกูตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเบียวเข้าเส้นเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยมึงดูแม่งพิมพ์ดินิก้านิก้า
เออนิก้าวะ
นิก้าวะ ไอ้โดนมึงล้อมึงอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูนิก้าผิดเลย <laughs> ทหารดิก
ผมมีเรื่องอยากคุยด้วยครับนี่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 คุณเล่นตามแผนเนี่ยผมมีเรื่องอยากคุยด้วยครับ ผมมีเรื่องอยากคุยด้วยครับ ผมมีเรื่องอยากคุยด้วยครับ นี่นี่นี่กูทำความเคารพก่อนนี่นี่นี่ไอ้ก้าดู นี่กูทำความเคารพนี่ ชุบ สวัสดีครับ ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ
ทุกคนอยู่ในความสงบ ได้เลยอยู่ความสงบแล้วตอนเนี้ย เดิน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 ตามหาเดินตามหา อ้าวอ้าว
เฮ้ยเหี้ยมันยิงกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ยิง
อ้าวแล้วกูผสมร่างเลยอ้าวอ้าวเอากูเดินเดินตามเลย <laughs>
ไอ้โดนมึงแกล้งทำเป็นคนดีดีแล้วมึงแล้วเขาจะให้มันขึ้นอ่ะ
มันไม่ได้แล้วเว้ยมันด่ากูนิก้า
<laughs>
เดี๋ยวชื่อกูว่าชื่อนิก้านะเว้ย ไอ้นิกมาเป็นไรวะ <laughs> ไอ้นิกมาเป็นไรวะ
อาตมาไม่ก่อความเดือดร้อนใน ไอ้ไอโดนไอโดน
ไอ้ทิวดู ไอ้โดนดูตรงรูปดิเฮีย
ไหนรูปอะไรอ่ะ
ไอโดนหนึ่งสองสามไปไอโดนหนึ่งสองสาม
ว้า <laughs> ไอ้เหี้ยก้าทำเหี้ย ไอ้เหี้ยกูบอกว่าขอตังค์5 บาทหน่อยมันยิงหัวกูคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้ก้าไอ้เหี้ยแม่งเบียวเขาเส้นอ่ะ
ผมไม่มีข้าวกิน
เอ้ย
ขอ ตังค์หน่อย เฮ้ยกูกดอะไรวะ enter command
นี่มานี่มานี่ไอโดนไอโดนไอ โดนไอโดนไอ้ก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปทางขวาไปทางขวา
enter command คืออะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้กูกด
สาม
มานี่มานี่
enter command คืออะไรวะเดี๋ยว
สองหนึ่ง
ไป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 ยา ไอ้ก้ากระโดดกระโดดกระโดดซิกแซก
เอ้ยเมื่อกี้ enter command คืออะไรวะ
กระโดด ซิกแซก กระโดดซิกแซกกระโดดซิกแซก อุ้ยเอ้ยเอ้ยคนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโต
อะไรวะไอ้ตั้นเข้ามาคือเฮียอะไรเนี่ยไอ้ตั้น
เฮียกูเจอคนใหญ่คนโตไอ้ก้ากูเจอคนใหญ่คนโต
เห็นพิมพ์กันจัง ไม่รู้ครับอยู่ๆก็โดนด่า
เฮ้ยไอ้ก้ากูโดนยิงไอ้ก้าไอ้ก้ากูลาบาดเจ็บอ้อ
ต้องเล่นไงวะเนี่ย เล่นไงวะ
ไอ้เหี้ยมึงเบียวไม่เข้าเส้นอ่ะมึงเล่นเกมนี้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
แปลว่าคน ไม่ ปกติ <laughs> มาบอกว่าเบียวแปลว่าอะไรเห็นพิมพ์กระจังกูบอกว่าแปลว่าคนไม่ปกติ
ไม่มี
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยกูโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยรวม
เฮ้ยไอ้ตั้นไอ้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วยกันดี
เฮ้ยมายืนมา
มายืนด้วยกันดี
เฮ้ยมายืนข้างหน้ามายืนข้างหน้ามายืนข้างหน้า
ไอ้ก้าออกไปแล้วเหรอไอ้ก้าอยู่ไหน
มายืนข้างหน้า
กูอยู่ในฐาน
เข้าแถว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 
มึงกูไม่เห็นก้าวะ
เฮ้ย
กูอยู่ขวาสุดอะ
ใช่หรอ
หลังที่ซ้อมอะ
เฮ้ยไอ้ตั้นมึงอย่าเดินเข้าไปดิ
<coughs> แต่คนส่วนใหญ่ toxic ไอ้พวกเสียตังค์ไม่เป็นเรื่องไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยแม่งจ่ายเงินเพื่อซื้อยศอะคิดดู มันมีทางไหนที่แบบแอบเข้าไปได้บ้างวะเชี่ย
กูแอบเข้าไป3-4 รอบแล้วไอ้อะ
มึงอยู่ไหนวะไอ้ เชี่ยมันมีไก่แดงด้วยไก่แดงในตำนาน
ดูกูพิมพ์ดิไอ้ทหารสมองไม่ปกติ
ไอ้นิวมึงอยู่ไหนไอ้นิว กูด่าไปเยอะเลยอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูอยู่นี่
อยู่ไหนไอ้นิว
เฮ้ยใครมี Robux เหลือไหมไปสุ่มกา
กู
ไม่เหลือไอ้
ชาที่สัตว์ซื้อปืน
เออไอ้
สุ่มกา
เนี่ย
เหี้ยซื้อ
ชาซื้อ
เห็นกูปะเนี่ย
ปืนแล้วมาล้างแค้นเอาไว้ดิ
ปืนแม่งดิ
มึงมันสุ่มตรงไหนอะกูมี Robux อยู่100 กว่า
เนี่ยกูเห็นปะเอฟเห็นกูวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยครูฝึกมาแล้วว่ะครูฝึกมาแล้วครูฝึกมาแล้วครู
เนี่ย
ไปถามครูฝึกเอ้ยไหนไหนไหนกูอยากเป็นทหาร
ฝึกมาแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้นิวไอ้นิวมึงจะเข้าไปทำไม
ไอ้นิวอยู่ไหนวะไอ้นิวไปเกียนกับกูกันนิว
ไอ้เหี้ยนิวแม่งเข้าไป
นะ
เฮ้ยไอ้ต่อตัว
ตายห่าเลยอะ
มามานิวนิวไปหาเกียนเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดอนมึงกับกูเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ทำความเคารพ ทำความเคารพชุบ
ยังเป็นประชาชนอยู่เลยคืออะไร
ยังเป็นประชาชนอยู่เลย
ไอ้นิวดูกูดินิว
มีวิธีหาเงิน
เนาะ
ไม่เห็นกู
หาปกติ
ที่โพส
เห็นกูปะเนี่ยกูอยู่ในตู้อ่ะ
เออกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยป้อมยามไอ้สัส
อ๋อเหี้ย
เข้ามาดิ
กูเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งอะ
ไอ้นิวไอ้นิวไปด้านขวากัน
<laughs>
กูโดนยิงตาย
แล้วกูโดนยิงไอ้อะแม่งเข้ามาเห็นกู เอ้ยมันหดตัวไงอะไอ้นิว
เอาไอ้ควาย
อืม
หดตัวไงอะ
กด อีโมจิ
ทดสอบหน่อยยูจิโร่กันกระสุนไหมเฮียอะไรอ่ะได้ แล้วมันจะยิงไอ้เฮียยูจิโร่ไอ้ดิวไอ้ทิว
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเบียวเขาเส้นจริงๆนะเว้ย
ไอ้เหี้ยชายที่แข็งแกร่งที่สุดไรครับซื้อ ใครบอกว่าซื้อวะไอ้เหี้ยซื้อยศเหรอ พลเอกจันโอชาปะครับ ซื้ออะไรพวกพยอผมกินช็อกโกแลต
เฮ้ยทิวทิวทิว
ยศสูงประมาณ 100ไอ้เหี้ยมันยิงมึงตายเลย
ทิวดูซ้ายดูซ้ายบนดูซ้ายบน ไอ้ทิวทิวดูซ้ายบนเขาดูซ้ายบนเขา
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไปโอ้โหไอ้เหี้ยไปปีนเขาเล่นเหรอ ไอ้เหี้ย
ไหนวะไหนวะ
มันเข้าได้ป่ะมันเข้าได้ป่ะ
เขาได้เมื่อกี้
เฮ้ยไอ้โดนมึงเลิกไอ้โดนมึงเลิกทีโพสเดินไปมาดิ
เดี๋ยวกูอยากทีโพสอะไอ้สัส
ไม่กู
แม่งเอ้ยพวกเบียว ไอ้พวกเบียวที่ไม่ได้เล่นรอดอเอ้ยไม่ได้เรียนรอดอจริงๆอะไอ้พวกเหี้ย
เออแม่งไม่ได้เรียนรอดอ
เออไม่บอกพวกกูทำไมกูเข้าไม่ได้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
มัน
เฮ้ย
กำแพงแล้ว
โดนปิดไว้เหี้ย
กำแพงกั้นระหว่างเรา
<laughs>
<laughs> ล่องหน <laughs> ไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเดินได้เหรอ
มันเดินได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยมันล็อกขอบไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้าเฮ้ยไอ้ก้าเข้าได้เหรอ
เฮ้ยไอ้ก้าไปได้ เฮ้ยไอ้มันต้องเข้าจากด้านในมันต้องเข้าจากด้านใน
อ๋อเนี่ยคือเข้าด้านในใช่ปะ
เออมันมีล็อกไว้
ไอ้ก้ามันอยู่ข้างในเหรอ
เออใช่ก็กูตอนที่กูมากับไอ้ทิวสองคนนะ
โดน เข้าไป แบบคนนี้เลย
เชี่ย
หนึ่งสองสามไปไป
มึงกดนั่งดิกดนั่งกดนั่ง
ไปไปไป
มันมีคนเล็งมึงอะไอ้เหี้ยยิงละ
เอ้ยไปไปโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ย
มึงโดนยิงแล้วอ่ะ อ้าวแล้วกูเข้าเลยไงเจอกู
โอ้ยเจ้าเจ้า
เจอกูกระโดดดึงๆไอ้เหี้ยมันมีคนยิงหลังมึงอยู่นะ
กูหลบได้กูหลบได้
<laughs>
กูหลบได้กูหลบได้เว้ยกูหลบได้เฮ้ยไอ้เหี้ยก้า
ไอ้เหี้ยกูตาย
เดินมาเดินมา
กูตาย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนไม่เหมือนในรอดอเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่แค่โดนหอเนี่ย
โดดหอ
ไอ้ทิวทิวกดนั่งได้ป่ะทิวกดนั่งกดนั่ง
ไอ้เหี้ยคนทำแม่งไอ้นี่เบียวเข้าเส้นน่ะดิ
ไม่ไอ้เหี้ยเขาทำปกติไว้ยแต่พวกเหี้ยนี่แม่งเบียวเข้าเส้น
ไม่อ่ะกูว่าแม่งคนทำแม่งก็เบียวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งขายยศอ่ะ กูเข้าไปกูก็โดนยิงรัวๆเลยไอ้ต้านเข้าพร้อมกูดิ
เมื่อกี้อะกูเนียนเข้าไปถึงนู่นอะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปปีนภูเขากับไอ้ก้าเนี่ยมึงเห็นไหมมึงดูด้านซ้ายดิเห็นปะ
อาคารนู่นอะ
<laughs>
อืม
แม่งกระโดดเล่นกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ได้
พร้อมมาพร้อมมาพร้อมมา
พอมาไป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  กูไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ก้ามึงเดินไปจ้าเอ๋ทหารพวกนั้นดิ
เฮ้ยมาเอาปืนยิงกูหลบกูหลบ
ระวังหลังระวังหลังระวังหลังซิกแซกซิกแซกซิกแซก
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันยิงไม่แม่นเว้ยเหี้ยไอ้พวกโง่
ๆโง่โง่ไอ้เหี้ย
เล่นโทรศัพท์เว้ยเล่นโทรศัพท์
โง่โง่โง่ไอ้พวกโง่ เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิงกูมันยิงกู
อุ้ยเชี่ยกูร่วง อะไรกูร่วง เอ้ยนั่นอยู่ในเพลงเหรออะไรเนี่ย
อ้า ไอ้เหี้ยกูตาย
มา ไม่ไม่
ไอ้พวกปยอ
รอจังหวะเนียนๆอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยไอ้ก้าก้าก้า
เดี๋ยวนิ้วมาดินิ้วพร้อมกัน
ลงน้ำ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 
เฮ้ยกูอ้าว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 
แก
อ้าวอ้าวอ้าว
เหี้ยมันเข้าไม่ได้ไอ้สัส
ล้งต่อคิวไว้แกล้งต่อคิว เอ้ย
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันต้องไปด้านขวาไว้เอาจริงด้านขวาง่ายกว่า
หายไปแล้ว
วายอ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวกูจะตาย
มันยิงเล่น
อย่า
ไปถึงตรงไหนวะไอ้ดน
ต้องไม่รู้อ่ะกูยังเข้าไม่ถึงลึกเลยเหี้ย
ไปดิไปพร้อมยัง
จะไปตอนนี้เหรอ
วาย วาย
โอ้น่าจะเผลอแล้วเออมีคนไปแล้วมีคนไปแล้วมามามา
วาย
อ๋อกูก็ตามสิครับรอเหี้ยอะไร
ไอ้ก้าไอ้เหี้ยกู
กูต้องปืนยิงกูต้องปืนยิงกูยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยกูโคตรปั่นประสาทเลยนะ
ซิกแซกซิกแซ
ไอ้เหี้ย
กูโคตรปั่นประสาท
กซิกแซก อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่หันมาไม่หันมา อู้
เจอกูซิกแซก ฟัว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  เหี้ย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  อ๋อเหี้ยมันไม่ยิงกูเลย
กูมึงกูแม่งยิงกูเฉยเลย
มันไม่ยิงกูอ่ะมันไม่ยิงกูอ่ะ อ๋อแล้วกูไปปีนเขาเล่นเลยเอาไอ้ก้ากับไอ้ทิวไปไหนอะอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
กูออกเกม
มึงอ้าวโดนยิงเหรอ เหี้ยกูไปปีนหอเล่นแล้วเฮ้ย โดดหอดีกว่า
ไอ้โดนอยู่ไหนวะกูเข้ามาแล้วโดนอยู่ไหน
มาโลโดดหอได้นะเว้ย
กูไปโดดหอ
มันโดดได้นะ
ไหนขอลองหน่อยดิ ไอ้เกมเอ้ยเชี่ยใส่หมวก เหมือนได้เลย กดไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งไม่ยิงกูแม่งไม่ไล่กูด้วย
อ๋อเฮียกูโดดหอไม่ได้เฮียแป๊บนึง กดยังไงวะ ชีวิตจริงโดดกูไม่ได้โดด ไล่เก็บสายเฮีย นี่ ได้เวลาไป อะไรวะแกร็บ
เฮ้ยไอ้โดนเล่นอะไรอ่ะเล่นด้วยเล่นด้วย
เฮ้ยมันโดดไม่ได้อะโดดยังไงวะเฮ้ยมึงลองหน่อยดิ มันลองยังไงวะ
ได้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 
มึงดูดิสายกูค้างเลยเนี่ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มันยังไม่เกี่ยวก็
เมื่อกี้เกี่ยวแล้ว โดดมันไม่ไปเว้ยหลุดเลย เอา หลุดเอากูค้างเลยเฮ้ยเอากูค้างเลย กดอะไรต่อเฮ้ยวู้ฮู้ไปแล้ว
กดอะไรอ่ะ
มึงกดไอ้ตรงข้างบนอ่ะกดตรงข้างบนอ่ะอ้าวเหี้ยกูทีโพสเลย
กดอะไรไว้โดน
<laughs> เฮ้ยใครยิงอ่ะ
กดตรงไหนวะ
มึงกดข้างบนอ่ะกดสายข้างบน
กดสไลด์เหรอหรือว่าอะไร
กดข้างบนกดไซส์กดสายข้างบน มันจะมี ปุ่มขึ้นอยู่อ่ะ เออนั่นแหละ
ว้าว ยา ยาฮู ยาฮู ยาฮู
สนุกบ่วะไอ้เหี้ย
สนุกจริงๆเลยเว้ย
เฮ้ยใครยิงกูวะใครยิงอ่ะได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อันนี้คืออะไรห้องน้ำเหรอ
ชี้มีคนเดินมาหากู
เออใครยิงอ่ะ
เฮ้ยเขา
เฮ้ยไอ้โดนกูว่ามีคนเห็นเราอ่ะ
คืนนี้อ่ะ
มีดิ
เขาคืนนี้กูซะ
กูเห็นอยู่เหี้ยมันมีคนยิงกูอ่ะ
เฮ้ยห้องน้ำเฮ้ยอันนี้ห้องอะไรห้องฝึกเหรอ
เออน่าจะห้องฝึก มีปืนเปล่าวะไม่น่ามี
ถึงนี้เราก็น่าไม่น่าเก็บได้เอ้ยไอ้โดนฝั่งนู้นอาคาร
มึงอยู่ไหนวะ
หอพักหอพัก
อ๋อตรงนั้นเหรอ
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะปืนเหรอ
สร้างไว้ทำไมวะสุดท้ายก็ไปออกันอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ย
กูถึงได้บอกไงว่าเขาสร้างแมปรอดอมาแต่ไอ้พวกเหี้ยนี่มันเอามาเล่นสร้างเซิร์ฟอะไรกัน
ไม่อะไอ้เหี้ยมันขายยศมันขายยศละ100อ่ะ มึงซื้อไหมยศ
อะไรอะห้องพักเหรอ ซื้อพ่อไงยศปัญญาอ่อน
เออ เออดิเหี้ยแม่งคนทำก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันเฮ้ยยังมีตู้เต่าบินด้วย ของชอบมึงแหละ
ไหนนะเต่าบิน เฮ้ยนี่ไงเต่าบินเต่าบิน
เหี้ย <laughs> มีเต่า
เต่าบิน
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูไปปั่นประสาทพวกทหารต่อดีกว่าไอ้เหี้ยแบบ
เออมันมีถ้ำด้วยวะ
เออไม่สนุกกว่าเยอะเลยเหี้ย
มีถ้ำด้วย
มีมี
ไหนวะ มึงพวกมึงอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
มึงกดนั่งอ่ะ
ไอ้ทิวมึงขึ้นเขาดิข้างบนอะมึงเห็นปะด้านซ้ายอะ เอ๊ะหันหลังมาหันหลังมา กูจะไปดูคือเหี้ยอะไร
ขึ้นมาทำอะไรวะ
ไม่รู้ อยากรู้ว่ามันคืออะไร เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
โอ้ยแคมป์ไฟว่ะโอ้ยโอ้ยไอ้โดนนั่งดิ
นั่งได้ปะ ไม่ได้ว่ะ
โอ้ยนั่งไม่ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแบบพวกกูนั่งชิว
ไปกระโดดได้
เอาไอ้เหี้ยแล้วเข้าทางไหนอ่ะ
เอา สร้างไอ้โอ้ย ทางแม่งอย่างโง่
โอ้ยเกือบตก
เชี่ยเอาหัวกูเอา
โอ้ยโอ้ยมีหมวกให้ใส่เว้ยมีหมวกให้ใส่
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย
เออมีชุดมีชุดมีชุด
เอา ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ เพราะว่าพวกกูยศประชาชน
เอ้าทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ
ยศประชาชนเว้ยใส่ไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
เย้ยแล้วแบบหัวกูโล้นเลยคืออะไรอ่ะ
เออหัวกูโล้นเลยเหี้ยของกูหายหมดเลย
เฮ้ยเข้ามาหัวกูโล้นเลย <laughs> กลมดิกเลยสัตว์
โอ้เสียเวลาที่ขึ้นมาว่ะกูฆ่าตัวตายก่อน
เฮ้ยเชี่ยโอ้โหเมื่อกี้ลงมาล่อนด้วยนะ เห็นปะ
เออก็แล้วแม่งมีเอฟเฟกต์อ่ะ
เฮ้ยไปดูด้านซ้ายดิดูด้านซ้ายดิ
เฮ้ยสนามเลยอ่ะเอ้ย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้มันจัดปาร์ตี้อยู่
งานเลี้ยงงานเลี้ยง
ยังไม่มีใครอยู่กูก็ดูเลย
กูโดอ่ะกูมาโดกูมาโดของ
ไม่มีของแจกหรอ เฮ้ยอะไรอะ เก็บเป็นของคุณไว้ที่นี่คืออะไรวะ คุณได้รับ อนุมัติแล้วคุณสามารถรับมันได้ที่ฐาน
สุเขา เจ็บจี๊ด คิลเลอร์เซตดาบมาปะกูว่าแล้วมันเซตดาบมาไงมันกาเซตมันกาฆ่าเต็มที่เลย
เหี้ยไอ้พวกทหารเหี้ยนั้นแม่งไม่รู้อะไรเลยเหรอวะ
เรียบร้อย
<laughs> กูบอกแล้วไงมันก็ ไอ้เหี้ยออกันอยู่ตรงข้างหน้าแม่งข้างในไม่มีคน
ไอ้ซื้อ Robux ดิ Robux อะไอ้เหี้ยกูอยากยิงพวกเหี้ยนี่ว่ะ
มันซื้อตรงไหนวะซื้อปืนอะ
มันแล้วมึงจะไปเสียตังค์กับเกมนี้เหี้ยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยอยากยิงไอ้พวกปัญญาอ่อนเนี่ย
มันปล่อยให้มันสมองเน่ากับเกมนี้ไป
เฮ้ยไอ้โดนแข่งว่ายน้ำมา
ไอ้ต้านอยู่ไหนอะ
ไปที่สุด
<coughs> ไอ้ต้านออกไปแล้ว
แข่งว่ายน้ำมาแข่งว่ายน้ำแข่งว่ายน้ำ
มาดิ เจอกู
หนึ่งสองสามเฮ้ย
มาเองเลยเหรอ
เออ
พี่จะได้กด
ว่ายว่ายวนกลับนะถึงแล้วว่ายวนกลับ
เอ้ยมึงลองเล่นนี่เปล่ารถเข็นกระสุน
เออเดี๋ยวไปเล่นนะ
ปึ๊บ ว่ายวนกลับ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงขี้โกงยังไม่ถึงเลย
รถเข็นกระสุน
หัวมึงยังไม่ชนเลยสัตว์
ก่อนแล้วไอ้สัตว์
มั่วไอ้เหี้ยนี่มันขี้โกงกูไอ้สัตว์
จอยกูมาดิจอยกูมาดิ
โอ้ไปไปไปกดออกไปเออเยี่ยมแบบ
ไอ้เหี้ยเป็นเน็ตไม่ <chuckles>
แม่ง
ไอ้